อาจารย์นกกระจิบนะครับพัฒนาขุนขึ้นวังใน อาจารย์หนูเทพขึ้นขุนวังนอกครับ อาจารย์นกกระจิบเลือกแปรขบวนด้วยโคนก้าวร้าว อาจารย์หนูเทพนะครับตอบโต้ด้วยเบี้ยปีกอินทรีไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนะครับดึงโคนกลับมา อาจารย์หนูเทพเล่นแต้มเบี้ยคอสี่นะครับเพื่อเสี่ยงบุก นะครับลุ้นชนะนะครับถ้าชนะคว้าแชมป์ไปครองเลยนะครับผม ดังนั้นเราจะศึกษาแต้มนี้กันนะครับอาจารย์นกกระจิบนะครับผม เลือกใช้เบี้ยนะครับกินขึ้นไป อาจารย์หนูเทพนำเบี้ยตัวนี้กินเข้ามาไล่โคน อาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนแลก2เบี้ยครับผม อาจารย์หนูเทพนำเบี้ยกินเข้ามา อาจารย์นกกระจิบนะครับนำม้ากินขึ้นไป นะครับตอนนี้เป็นโคนสู้กับ2เบี้ยนะครับผม อาจารย์หนูเทพนะครับจังหวะนี้นำเรือไปใช้งานที่งอ8อาจารย์นกกระจิบลำเลียงเม็ดขึ้นสู่กลางกระดานครับที่งอ4อาจารย์หนูเทพเล่นแต้มปูเบี้ยคู่ริมครับ จะส่งเบี้ยมาไล่ม้านะครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับลำเลียงโคนขึ้นไปผูกเม็ด อาจารย์หนูเทพเดินเบี้ยไล่ม้าครับ อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลก เบี้ยกินขึ้นมาไล่ม้า ตรงจุดนี้นะครับผมอาจารย์นกกระจิบนะครับ ดึงม้ามาโจมตีเบี้ยครับผม เพื่อให้หมากดำเดินเบี้ยนะครับขึ้นมาผูก ส่วนเบี้ยที่จอ4จะได้ทิ่มขึ้นไปไล่เม็ดนะครับผม อาจารย์หนูเทพเดินเบี้ยขึ้นมาผูกครับ อาจารย์นกกระจิบเดินเบี้ยสูงขึ้นไปไล่เม็ด อาจารย์หนูเทพนะครับ ยกม้านะครับขึ้นมา งอ5พอถึงจังหวะนี้นะครับผมอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจนำเบี้ยสูงกินแลกเม็ดเลย อาจารย์หนูเทพนะครับนำโคนขึ้นมากิน อาจารย์นกกระจิบนะครับมองเห็นว่าม้าตัวนี้นะครับเกาะเบี้ยตัวนี้ไว้ นะครับจึงเล่นแบบ safe safe ไว้นะครับรอบคอบไว้นำเรือนะครับมาที่คอหนึ่ง พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูเทพวางแผนดึงม้ากลับไปครับผม จะส่งโคนขึ้นมาแทนครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับ ดึงม้าที่อยู่ด้านข้างนะครับกลับไปใช้งาน อาจารย์หนูเทพขึ้นโคนไล่ม้าครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจดึงม้ากลับมาครับที่งอสอง อาจารย์หนูเทพนะครับนำเรือมาทำการกดนะครับผม มีแผนนะครับจะใช้โคนกินเม็ดครับ เพราะว่าเรือที่คอหนึ่งขาดอยู่นะครับผม นะครับดูนะครับ โคนกินเบี้ยกินม้านะครับกินเปิดเลยนะครับ ดังนั้นจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับรอบคอบไว้นะครับผมลำเลียงม้าขึ้นไป ผูกเม็ดแล้วก็เรือนะครับผม และม้าตัวนี้มีจุดประสงค์เตรียมขึ้นไปบุกครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์หนูเทพนะครับตัดสินใจ ดึงม้านะครับไปกอ7จะขึ้นมาที่ตาขอ5ครับ และเตรียมที่จะนำโคนนะครับบุกเข้ามาไล่ม้า พอถึงจังหวะนี้นะครับอาจารย์นกกระจิบลำเลียงม้าอีกตัวหนึ่งนะครับไปงอ2อาจารย์หนูเทพนำม้าขึ้นมาครับ จับกินเบี้ยริมนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบพิจารณาแล้วนะครับตัดสินใจดันเบี้ยไล่ม้าครับผม อาจารย์หนูเทพดึงม้ากลับมาที่งอ6พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบทะยานม้าบุกขึ้นไปทันทีครับ จับกินเบี้ยริมนะครับผม นะครับตอนนี้สถานการณ์อยู่ในจังหวะนี้นะครับผม อาจารย์หนูเทพนำม้าบุกเข้ามาครับ ยอมทิ้งเบี้ยริมเลยนะครับผม นำม้าบุกเข้ามา อาจารย์นกกระจิบนะครับเกมนี้ถ้าเสมอก็ได้คว้าแชมป์ไปครองเลยนะครับผมจึงเดินม้านะครับไปไล่เรือ นะครับ ถ้าล้อเลียนกันก็เสมอนะครับอาจารย์หนูเทพต้องชนะอย่างเดียวนะครับผมจะไม่ล้อเลียนด้วยนะครับเดินเรือขึ้นมาไล่ม้าอาจารย์นกกระจิบดึงม้ามาไล่ อาจารย์หนูเทพกลับไปตาเดิมครับผม ลองดูว่าอาจารย์นกกระจิบจะล้อเลียนไหมนะครับ อาจารย์นกกระจิบเดินม้าไปไล่เหมือนเดิมครับ อาจารย์หนูเทพขึ้น ม้ากลับมาใหม่ครับผม จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพต้องการที่จะชนะนะครับผม จึงตัดสินใจนะครับถูกบังคับนะครับจึงนำเรือไปผูกเบี้ยไว้ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจบุกเลยนะครับนำม้ากินแรก อาจารย์หนูเทพนำโคนกินเข้ามาครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับลำเลียงเม็ดบุกขึ้นไปสู่ศูนย์กลางนะครับผมที่ตาจอ5พอถึงจังหวะนี้อาจารย์หนูเทพพยายามที่จะตอบโต้นะครับผม ดันเบี้ยริมขึ้นมาครับ ทำแต้มหลอกให้อาจารย์นกกระจิบกินนะครับผมแล้วม้าจะขาด อาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจในจังหวะนี้ดันเบี้ยขึ้นไปตรงๆนะครับผม ลอยม้าให้กินฟรีนะครับผม เหตุผลของการลอยม้าให้กินฟรีแต้มนี้นะครับเพื่อถ้าหากหมากดำกินม้านะครับจะหงายนะครับหงายแล้วคร่อมเรือนะครับผมถือว่าเป็นแต้มเข่าลอยนะครับที่สวยงามมากนะครับผม อาจารย์หนูเทพนะครับ นำม้าขึ้นมาครับผม ยังไม่เห็นแก่กินม้านะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับลำเลียงโคนขึ้นไปไล่ม้า อาจารย์หนูเทพดึงม้านะครับกลับไป ที่ขอ6พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเม็ดบุกขึ้นไปครับ อาจารย์หนูเทพนะครับเดินม้ามาแลก อาจารย์นกกระจิบนะครับมองเห็นแต้มเดิมนะครับถ้ายอมเสียม้านะครับผม นะครับพอเม็ดกินเรือคู่ต่อสู้กินแล้วก็หงายคร่อมเหมือนเดิมนะครับจึงตัดสินใจโยนโคนนะครับบุกเข้าไปเลย นะครับทุกท่านพิจารณาแต้มเด็ดคือแต้มลอยม้าให้กินฟรีแต้มนี้ไว้นะครับผม นะครับทำให้ โคนได้ไปยืนในตำแหน่งที่ยึดพื้นที่นะครับถือว่าสวยงามมากนะครับผมแต้มลอยม้าให้กินฟรีนะครับม้าเข่าลอยนะครับผมหรือม้าลอยฟ้านะครับ ดังนั้นจังหวะนี้อาจารย์หนูเทพตัดสินใจนะครับนำม้าขึ้นมากินแรกเลย เม็ดถอยมากินครับ ดูนะครับแต้มนี้ถ้าเรือกินเม็ดถูกหงายนะครับผม จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพนำเรือมางอ7ครับ อาจารย์นกกระจิบนะครับตัดสินใจจังหวะนี้ดึงโคนมาขวางคลองเรือไว้นะครับผม เพราะไม่ต้องการให้เรือของอาจารย์หนูเทพนะครับเข้ามาก่อกวนนะครับ โคนมาตานี้ safe safe นะครับ จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพวางแผนที่จะดึงโคนอีกตัวไปใช้งานนะครับจึงขยับขุนมาชอ7อาจารย์นกกระจิบหงายผูกเม็ดไว้ครับ อาจารย์หนูเทพดึงโคนกลับไป อาจารย์นกกระจิบเตรียมพร้อมที่จะซ้อนเรือครับผม อาจารย์หนูเทพเห็นดังนั้นนะครับจึงตัดสินใจนำเรือมาแลกออกสักลำหนึ่งนะครับ อาจารย์นกกระจิบไม่รอช้าครับผมกินแลกเลย อาจารย์หนูเทพกินตอบ พอถึงจังหวะนี้นะครับผมอาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่ขอหนึ่งครับ อาจารย์หนูเทพนะครับเดินเรือไปกดไว้ อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดนะครับบุกเข้ามา เตรียมไปขังเรือนะครับผม จังหวะนี้เองนะครับอาจารย์หนูเทพนะครับ ไม่ได้ดึงเรือมาตานี้นะครับผม ตัดสินใจเดินโคนนะครับเนื่องจากเวลาบีบด้วยนะครับตัดสินใจเดินโคนถอยไปกะจะขึ้นมานะครับอาจารย์นกกระจิบนำเม็ดไปล็อกทันทีครับผม นะครับทำให้เรือออกไม่ได้นะครับ โคนขึ้นมางอ7ครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนบุกเข้าไปครับผมยอมเสียโคนยอมเสียเบี้ยตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าหมากดำกินนะครับ อาจารย์นกกระจิบอาจจะนำเรือมาตานี้ครับผมไล่โคน ถ้าโคนตัวนี้หลบไปโคนก็ขึ้นไปไล่เรือนะครับเรือหนีไม่ได้ครับผม ดังนั้นแต้มนี้เป็นแต้มหลอกนะครับกินไม่ได้นะครับ ดังนั้นอาจารย์หนูเทพนะครับจึงตัดสินใจถอยโคนลงไป อาจารย์นกกระจิบนำขุนนะครับ ขึ้นไปงอ3เบียดหมากขึ้นไปครับ อาจารย์หนูเทพนำขุนขึ้นมาครับชอช้าง7อาจารย์นกกระจิบนำเรือไปจับกินเบี้ยครับผม จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพตัดสินใจถอยโคนไปผูกเรือไว้ อาจารย์นกกระจิบนะครับนำโคนบุกเข้าไปครับผม บีบพื้นที่เข้าไปอีก ไม่ให้หมากดำได้ตอบโต้เลยนะครับผมยึดไว้นะครับ จังหวะนี้อาจารย์หนูเทพนะครับดึงโคนไปไล่เรือ เผื่อว่าท่านอาจารย์นกกระจิบพลาดจะได้กินเรือนะครับผม อาจารย์นกกระจิบนะครับรู้ทันนะครับ ดึงเรือไปกินเบี้ยริม อาจารย์หนูเทพขยับขุน อาจารย์นกกระจิบนำเรือนะครับมาจับกินโคน จังหวะนี้นะครับโคนถอยกลับไปนะครับผม โคน6ไปงอ7นะครับ พอถึงจังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนะครับครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งนะครับผม ตัดสินใจเดินเบี้ยริมนะครับขึ้นไปเตรียมไปหงายไล่เรือ อาจารย์หนูเทพไม่มีตัวเดินนะครับตัดสินใจนำโคนกินแลก อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือนะครับกินโคนตัวล่างนะครับผม แล้วจะเห็นว่า เบี้ยริมนะครับเตรียมหงายไล่เรือซึ่งแก้ไม่ได้นะครับและถ้าหากเดินโคนไปกินแลกกับเม็ดก็อาจจะถูกเรือกินแลกนะครับอาจารย์นกกระจิบก็จะชนะในปลายกระดานได้นะครับผม ดังนั้นในจังหวะนี้นะครับอาจารย์หนูเทพจึงขอยอมแพ้ไปนะครับผม ส่งผลให้ท่านอาจารย์สุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับคว้าแชมป์ไปครองนะครับ คว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพไปครองนะครับในรายการ ชิงถ้วยพระราชทานนะครับที่ม.รัตนบัณฑิตอาเบกนะครับตรง ลาดพร้าว107นะครับแฮปปี้แลนด์นะครับผม ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกสนานมากๆนะครับท่านอาจารย์ทั้งสองถือว่าเดินได้ดีทั้งคู่นะครับอาจารย์หนูเทพถ้า เกมนี้นะครับถ้าไม่ฝืนเล่นก็เสมอนะครับผมแต่ว่าต้องการชนะนะครับจะได้คว้าแชมป์ก็เลยต้องเล่นต่อนะครับส่วนท่านอาจารย์นกกระจิบก็จะเดินง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าคะแนนนำอยู่เพียงแค่เสมอก็คว้าแชมป์นะครับดังนั้นเกมนี้อาจารย์นกกระจิบก็จะ ได้เปรียบนะครับเพราะว่าเดินแค่เสมอก็ คว้าแชมป์ไปครองนะครับผมก็ถือว่าสุดยอดทั้งคู่นะครับผม ครูพงศ์ขอขอบพระคุณนะครับท่านอาจารย์นกกระจิบและท่านอาจารย์หนูเทพเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้แข่งขันต่อสู้ในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเรานะครับได้มาศึกษาเกมนี้ได้มารับชมกันในรูปหมากม้าโยงขวาโคนก้าวร้าวแล้วคู่ต่อสู้ตั้งรับด้วยเบี้ยสูงที่คอ4นะครับซึ่งน่าสนใจมากๆนะครับเป็นเกมเคสตัวอย่างนะครับในการพัฒนาฝีมือนะครับพวกเราได้มารับชมเกมนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการเล่นนะครับไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมเพื่อต่อยอดต่อไปนะครับผม